กราบสวัสดีทุกท่านนะครับ ผมโซดาจากช่องล้วงรู้ Channel ช่องที่รู้ทุกเรื่องยกเว้นเรื่องของตัวเองสำหรับ EP นี้ผมจะมาพูดถึงรายละเอียดของวัคซีนโควิด -19 นะครับ แล้วก็จะมารีวิว side effect หลังจากฉีดวัคซีน AstraZeneca นะครับ โดยจะมาพูดถึงรายละเอียดของวัคซีน AstraZeneca กันก่อนนะครับ โดยแอสตรานั้นผลิตโดยบริษัท AstraZeneca ประเทศอังกฤษนะครับ ร่วมมือกับมหาวิทยาลัยออกซ์ฟอร์ด พัฒนาวัคซีนตัวนี้นะครับ โดยใช้เทคโนโลยีที่ชื่อว่า Viral Vector นะครับ เป็นการเอาเชื้อไวรัสเป็นนะครับ ไวรัสโคโรนาที่เป็นเชื้อเป็น ฝากเข้าไปกับเชื้อไวรัสอีกตัวหนึ่งที่อ่อนกำลังกว่านะครับ แล้วก็ฉีดเข้าสู่ร่างกายของมนุษย์นะครับทำให้ผู้ที่ได้รับวัคซีนตัวนี้ร่างกายรู้จักแอนติเจนเป้าหมายนะครับ แล้วก็ไปกระตุ้น B เซลล์หรือว่าเม็ดเลือดขาว เพื่อสร้างแอนติบอดีภูมิคุ้มกันเพื่อต่อต้านเชื้อไวรัสโควิด -19 นะครับทำให้จะมีผลข้างเคียงที่รุนแรงนะครับ จะไม่เหมือนกับซีโนฟาร์มหรือซีโนแวคนะครับ ที่เป็นการฉีดไวรัสเชื้อตายเข้าไปนะครับทำให้ side effect นี้อาจจะเยอะกว่า ส่วนรีวิวหลังจากฉีดนะครับของผม ผมได้ฉีดเมื่อวันศุกร์นะครับ ก็ตกเย็นมาก็มีอาการหลอยแขนนะครับ แขนลอย แล้วก็วินเวียนหัวเป็นอย่างมากนะครับ ก็นอนพักผ่อนไป พอถึงช่วงเวลาประมาณตี 4 ตี 5นะครับ ของเช้าวันถัดไปเนี่ยผมได้หูเหมือขึ้นมา แล้วก็รู้สึกว่ามีไข้ขึ้นสูงเลยนะครับ แล้วก็วินเวียนหัวเป็นอย่างมากนะครับ คือวันนั้นนอนซมทั้งวันเลยนะครับ จนถึงเย็นของวันที่2นะครับ ทนไม่ไหวเพราะว่าปวดหัวมากก็เลยไปหาหมอนะครับ ได้ยามากิน พอวันนี้วันที่3รู้สึกไข้แหน่ขึ้นนะครับ ดีขึ้นแล้วก็ถือว่าเริ่มเป็นปกติดีนะครับ ก็จากการที่ศึกษาดูนี่ตัว AstraZeneca นี่จะได้ผลกว่าตัวของ Sinovac นะครับ ยิ่งมี side effect อาการป่วยมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งเหมือนว่าร่างกายของเราเนี่ยสร้างแอนติบอดีสร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมาได้แล้วนะครับ ก็ให้เพื่อนๆไปศึกษาดูนะครับ ผมไม่ได้เป็นหมอแต่ก็เป็นห่วงครับสำหรับ EP นี้ก็จบเพียงเท่านี้ หากผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย อย่าลืมกดติดตามช่องล้วงรู้ Channel เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ก่อนใครครับ สวัสดีครับ